วันนี้ผมมากับรถ มาสด้าสอง ชุดแต่งรอบคันจะสวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับวันนี้นะครับผมเอารถเก๋งนะครับสี่ประตูนะครับคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้รับชมนะครับหลายๆคนนะครับที่กำลังหาอยู่นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ มาสด้าสอง นะครับ หนึ่งจุดสาม Skyactiv Hight Connect นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า เปิดราคาเลยนะครับคันนี้ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกนะนะครับปี สิบเก้า ด้วยนะครับดูนะครับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาชมนะครับว่าของเขาจะสวยและเดิมขนาดไหนนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตแต่งนะครับรอบคันเลยนะครับไฟใสกิ้งเลยนะครับไฟหน้ามีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับทรงของเขาจะสวยนะครับตัวนี้จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับอ้าวนะครับมาชมนะครับด้านข้างของตัวรถคันนี้นะครับเนี่ยนะครับล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานเลยนะครับยางนะครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับกระจกมองข้างเนี่ยนะครับจะออกตรงนี้ด้วยนะครับอ่านะครับ กระจกนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวนะครับเข้ากับตัวรถพอดีเป๊ะเลยนะครับ มือจับเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะครับลงตัวเป๊ะเลยนะครับมาพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะครับไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ครบเลยนะครับสเกิร์ตนะครับเนี่ยนะครับ ใส่เรียบร้อยครบเซ็ต สวยกริบคันนี้นะครับไม่ต้องห่วงอ้าวมาชมนะครับด้านท้ายนะครับของตัวรถคันนี้นะครับ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะครับเนี่ยนะครับทรงของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตาไฟเนี่ยสวยเฉียบนะครับไม่ต้องห่วงถ้าเป็นมาสด้านะครับสวยทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอ่าโลโก้บอกชัดเจนนะครับเป็น มาสด้าสอง นะครับคันนี้นะครับทะเบียนนะครับเก้ากไก่พสำเภาสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานครเราจะโอนให้เป็นจังหวัดอุบลนะครับโดยที่ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาพร้อมท่อนะครับแต่งนะครับสวยกริบคันนี้นะครับอ้าวไปชมภายในของตัวรถคันนี้ว่า ของเขาจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับ อ้าวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้นะครับว่า สวยทรงสปอร์ตขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะนะครับเบาะผ้านะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับดำตัดขาวนะครับตัวนี้สวยลงตัวมากนะครับทรงของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็น มาสด้าสองนะครับ Skyactiv นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมนะครับเกียร์ออโต้ขับสบายนะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบความสะดวกสบายนะครับขับไม่เหนื่อยไม่เมื่อยนะนะครับเดินทางไกลนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับนะครับเครื่องเสียงนะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้ระบบสั่งการนะครับตัวนี้ก็จะมีสั่งการขึ้นหน้าจอได้ด้วยนะครับลิงก์หากันได้เลยนะครับแอร์นะครับจะเป็นแอร์ปรับเอาแบบนี้นะครับปรับ manual นะครับสี่ speed นะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เนี่ยนะครับลดเสียงเพิ่มเสียงได้ตรงนี้เลยนะครับรับโทรศัพท์ได้ตรงนี้นะครับผมอ่านะครับสวยกริบๆแบบนี้นะครับอ้าวไปชมนะครับ ภายใต้ฝากระโปรงคันนี้เครื่องของเขาจะสวยเดิมขนาดไหนไปชมกันครับอ้าวชมนะครับใต้ฝากระโปรงคันนี้นะครับของเขาจะสวยเดิมขนาดไหนนะครับ อืมโอ้สวยนะครับอันนี้บอกได้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับมอกยังอยู่ครบนะนะครับมอกยังอยู่ครบเซตเลยนะครับคานหน้าคานเดิมทุกจุดนะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับ ดูด้านข้างนะครับไม่มีรอยชนนะครับเดิมนะครับไม่มีรอยล่นไม่มีรอยย่นรอยชนเลยนะครับทุกอย่างยังอยู่ครบเซตองค์ประกอบนะครับ มาสด้าสอง นะครับคันนี้ หนึ่งจุดสาม เนาะนะครับสวยกริบเลยใช้เครื่องเบนซินนะครับไม่ต้องห่วงเครื่องเบนซินเนี่ยเดินเครื่องเงียบกริบนะครับคันนี้นั่งข้างในแทบจะไม่รู้เลยนะครับว่ารถดับหรือไม่ดับนะครับโอเคนะครับคันนี้ก็นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า นะครับเมมชื่อขึ้นไลน์นะครับสำหรับลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้าลูกค้าต้องการอยากจะได้รถคันที่สวยแบบนี้นะครับก็ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้กับลูกค้านะครับจัดฟรีดาวน์ไปเลยนะครับเรามีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับออกรถได้ทั่วไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันเป็นรุ่นไหนนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ